MAZDA 2 SKYACTIV ความร้อนแรงสายสปอร์ตที่ต้องมอง สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้อยู่กับจีน่าศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พามาชมกับรถยนต์เข้าใหม่กันอีกแล้วค่ะ มากับ MAZDA 2 SKYACTIV คันนี้เป็นสี Soul Red สวยมากๆ บอกเลยน่าจับตามองมากเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวพาไปชมกันทีละจุดกันดีกว่า อย่างแรกดีไซน์ภายนอกของเขานะคะ ด้วยสีที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาแล้วด้วยนะคะทำให้แบบหนุ่มมองสาวมองก็เหลียวนะคันนี้ข้างหน้ากระจังหน้าต่างๆนะคะ ดูได้เลยตั้งแต่ไฟนะคะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มี daytime running light นะคะคันนี้สวยเลย แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้ด้วยครบจบมากๆเลยนะคะด้วยดีไซน์ของเขาเนี่ยเขาจะทำมาให้เป็นแบบดีไซน์ของความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวที่ลงตัวมากๆเลยล่ะค่ะ บริเวณหูกระจกนะคะ ยังมีไฟเลี้ยวอยู่นะคะ แล้วก็คันนี้เป็นเซ็นเซอร์แบบมีระบบนิรภัยนะคะ แล้วก็เป็นกุญแจ immobilizer นะคะ ซึ่งกุญแจ immobilizer คันนี้ให้มาถึง 2 ดอกเลยค่ะโอเคค่ะ เรามาต่อกันที่ดีไซน์ข้างหลังนะคะ ตั้งแต่ชุดไฟนะคะ ชุดไฟสวยงามนะคะ เข้ากับตัวรถสุดๆเลย ยังไม่พอนะคะ อีกหนึ่งจุดเนาะยังมีในส่วนของชุดกล้องถอยนะคะ กล้องถอยนี่แน่จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ก็ถอยสะดวกนะคะ คันนี้ปีใหม่มากปี 2019 อยากรู้แล้วสิคะว่าเลขไมล์เนี่ยจะน้อยเหมือนปีหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะเมื่อกี้ต่อกันอยู่ที่เลขไมล์เนาะเลขไมล์คันนี้นะคะ น้อยเหมือนปีเลยพี่ ปี 2019 เลขไมล์วิ่งแค่ 62,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะโอ้โหบอกเลยว่ารถใหม่มาก ยังไม่พอในส่วนของออปชันที่ว่าเยอะของเขาเรามาไล่ทีละจุด หน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอ LCD แบบนี้เลย สามารถที่จะเลื่อนดูได้สัมผัสได้นะคะ มี Navigator ในตัว ใครอยากเข้ามาลองเล่นเข้ามาลองเล่นได้นะมาอีกหน่อยค่ะ คันนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ เกียร์ออโต้ใช้งานสะดวกใช้งานง่ายมากๆ แล้วก็มีการเปลี่ยนด้วย เปลี่ยนได้ด้วยนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็มีในโหมดของสปอร์ตที่สามารถที่จะเลือกได้ ใครชอบโหมดสปอร์ตนะคะ ดันขึ้นนิดเดียวค่ะคำว่าสปอร์ตจะขึ้นมาบริเวณ display ข้างหน้า ก็คือคุณเข้าโหมดสปอร์ตถ้าไม่ต้องการก็คือปิดได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่คิดว่าหน้าจออยู่ไกลไปไม่ถนัดนะคะเขามีแผงควบคุมอยู่บริเวณใกล้มือพอดีเลยนะคะ พอเราวางมือปุ๊บพอดีเลยนี่นะคะ นอกจากนั้นนะคะคันนี้เนี่ยเป็นรถที่เรียกได้ว่าประหยัดน้ำมันอีกด้วยคุ้มคุ้มมากๆกับการใช้งานเบาะนะคะ น่าจะเห็นกันอยู่สักแป๊บหนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งเบาะเขาจะเป็นเบาะผ้าเนาะเบาะผ้าซึ่งลวดลายเขาก็สวยงามเหมือนกันนะ ข้างหลังติดตั้งคาร์ซีทได้นะคะ แล้วก็ยังมีไฟส่องแผนที่อยู่บริเวณเหนือหัวอีกด้วยนะคะ 2 จุดนะ คันนี้สวยมาก เดี๋ยวไปดูกันที่ห้องเครื่องกันดีกว่าค่ะไปต่อไปในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของหัวใจหลักกันแล้วล่ะค่ะ นั่นคือห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องคันนี้นะคะ ก่อนที่จะพาไปดูเราจะย้ำกันอีกทีนึงนะคะ ว่ารถยนต์ของเรามาแบบเดิมทั้งลำนะคะ เดิมทั้งลำสภาพเดิมสวยอยู่แล้วเดิมอยู่แล้วถึงซื้อมาอ่ะมาดูความสวยกันดีกว่าค่ะคันนี้สวยมากๆ อย่างแรกเลยคันนี้เป็นเครื่องยนต์ SKYACTIV Technology นะคะ ดูตรงฝาครอบเครื่องนี้จะเห็นสัญลักษณ์แล้วก็อักษรได้ดีนะคะ แล้วคันนี้ใช้น้ำมันเบนซินนะคะ ความจุอยู่ที่ 1,300 ซีซีนะคะ ถ้าตีไปก็อยู่ประมาณ 1,300 ซีซีคันนี้นะคะก็เน้นในเรื่องของการประหยัดพลังงานนะคะ ใช้งานปราดเปรียวเฟี้ยวนะคะ ขับสบายๆเนาะคันนี้แบตนะคะ ในส่วนของแบตน้ำมันเครื่องของเหลว เดี๋ยวเราดูแลให้ เดี๋ยวจัดการให้นะคะ รับประกันหลังการขายเครื่องยนต์นี่ไม่ต้องห่วงเลยนะ เดี๋ยวรับประกันหลังการขายให้นานสูงสุดถึง 2 ปีเลยทีเดียวละค่ะ อยากได้คันนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราพามาตรวจสอบก่อนนิดนึงนะคะ หัวน็อตมีรอยขันหรือเปล่า โอเคผ่านนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยขันนะคะ ยังมีสีแต้ม QC จากโรงงานหรือเปล่า โอเคผ่านนะคะ ถ้ามีสีแต้ม QC จากโรงงานนั่นแปลว่ารถคันนี้นะคะ ผ่านการรับรองมาตรฐานจากโรงงานแล้วไม่มีร่องรอยการขันแต่อย่างใดแน่นอน 1,000,000%ค่ะ คันนี้ดี คันนี้ดี คันนี้เรามาว่าในเรื่องของราคากันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับคันนี้นะคะ จัดไป 399,000 เครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะ ออกรถ 100 บาทเท่านั้นแบงค์แดงใบเดียวมาแลกจบเลย ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่จองภายในเดือนสิงหาคมนี้ ไม่เอา101 88 บาทจ่ายให้ ออกรถแค่ 12 บาทเท่านั้นเองค่ะ มาเลยภายในเดือนสิงหาคมนี้ทั้งเดือนนะคะ ที่สำคัญออกรถได้ทุกอาชีพทุกเครดิตอนุมัติไวได้ทุกอาชีพเลยค่ะ บัตรประชาชนใบเดียวก็ออกได้แล้วนะ ใครอยากเข้ามาดูรถตัวจริงเข้ามาได้เลยค่ะสำนักงานใหญ่อำเภอเขาเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรค่ะที่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์เท่านั้นค่ะ หรือใครไม่สะดวกมาที่ศรีสะเกษในเมืองยโสธรหรือว่าอุบลราชธานีได้เลยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าไม่สะดวกมาที่ไหนเลยนะคะ บริการจองทำสัญญาออนไลน์หรือว่าซื้อขายออนไลน์ได้เลยนะคะ เรามี warranty รับรองรับประกันให้แน่นอนค่ะคันนี้นะคะ ถ้ามีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยดอกเบี้ย 2.99% คันนี้ถูกแน่นอน ดอกเบี้ยก็จะถูกลงอีกด้วยนะคะ ยังไงใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาคุยกันก่อนได้นะคะ บอกเลยว่าคุณจะได้รถยนต์ที่คุณภาพและถูกและดีแน่นอน เพราะว่าที่นี่รถสวยคุยง่ายขายถูก แน่นอนค่ะ คราวหน้าจีน่าจะพามาชมรุ่นไหนแบบไหนอีก ยังไงเข้ามาชมยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ อย่างเช่นวันนี้ Mazda 2 SKYACTIV คันนี้กับจีน่าขออนุญาตร่ำลากันไปก่อนค่ะ วันนี้ขออนุญาตร่ำลาค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกัน